การที่ตำรวจยืนปฏิบัติปฏิญาณตนเนี่ยนะครับ ว่าจะเป็นตำรวจที่ดี ท่องอุดมคติเก้าข้อ นะครับแล้วก็ ปฏิญาณตนว่าเราเป็นตำรวจของพี่น้องประชาชน ผมอยากยกมือถามครับว่าตำรวจทำอะไรผิด ผมจะสั่งหรือไม่สั่ง ผมถามว่าตำรวจทำอะไรผิด จากการที่ ปฏิญาณตนท่องอุดมคติ ทำให้ ข้อความ อุดมคติ สำนึกในความเป็นตำรวจของพี่น้องประชาชนอยู่ในความคิดและจิตใจตำรวจทำอะไรผิดครับ แล้วก็มีการโจมตีกันว่าเล่นลิเก หลอกกันไปวันๆตำรวจทำผิดเหรอครับท่องอุดมคติ จะสั่งหรือไม่สั่งมันไม่ใช่ประเด็นเลยครับ มันไม่ใช่เลยจะมาบอกว่า เอาให้ได้ว่าผมสั่งหรือไม่ไม่ใช่ประเด็นครับแต่ประเด็นมันคือ ตำรวจกระทำเช่นนั้น พร้อมเพียงกันหรือไม่พร้อมเพียงกัน ผิดตรงไหนครับ ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ เด็กนักเรียนเนี่ย เราจะท่องสุดคูณ เด็กนักเรียนจะท่องกอไก่ถึงฮอนกคู่ จะท่อง A B C ถึง Z ยังต้องท่องทุกวันเลย ศัพท์ยังต้องท่องเลย แล้วทำไมตำรวจเนี่ย ถึงผมจะสั่ง ถ้าตำรวจทำได้ทุกวัน ผมจะดีใจด้วยซ้ำไป